ดีครับขอต้อนรับคุณเข้าสู่ใน Minecraft นะครับ อ่าวันนี้เราจะมาพา ดู map ที่ ผมได้ล่อสัตว์มานะครับ และตกลง แล้วผมก็เห็นมันออกเยอะ ก็เลยตกลงล่อมันเข้ามาก่อน แล้วก็ วางเรือไปดูตรงเราเต้งโกงต่างเก่งๆนะครับ
แค่เพียง
คลิปนี้ก็อาจจะไม่นานแบบคลิปที่สามครับ
เคยมีเธออยู่ตรงนี้
ผมแค่แค่พามาชมเฉยๆครับ
แค่เพียง เคยมีคนที่ร่วมฝัน
อ่านะครับ อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำรีบก่อน
แค่เพียง
ลืมปรับ
ได้คิดถึงเรื่องเมื่อวาน
นี่คือบั๊กนะ แปะที่หน้านะ
ฉันก็เป็น
นี่ก็บั๊ก
สุขใจ
แปะ อ่าเดี๋ยวเราจะ ไม่ต้องหรอก
แค่เรา
คลิปนี้ก็อาจจะไม่นานนะ
ไม่ได้เป็นอย่างในฝัน แค่เรา
ฟาร์มก็ยังไม่โตนะจากคลิปที่สองไปนะ
ไม่ได้เดินไปด้วยกัน แค่เรา
นะครับ
ไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อวาน
ก็จะพามาดูเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรมากนะ ก็เดี๋ยวเราจะ
แต่ไม่เป็นไร
ทำ
จริง
คลิปหน้าจะเออ
ๆอย่างน้อยได้เคย
อ่าคลิปหน้าก็อาจจะ
รักเธอ
ไปลุย Nether นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาหิน obsidian เอง
แค่เพี ยงเท่านี้ก็ดีแค่ไหน
ก็ จะได้ไม่เปลืองเวลานะ แล้วคลิปนี้ก็ อาจจะ คลิปนี้ก็บ้านผมก็ได้เสร็จแล้ว
อย่างน้อยได้เคย
แล้วนี่
รักเธอสุดหัวใจ
ก็เป็นอีกอย่างนึงนะที่เพื่อนผมได้ทำไว้
อย่างน้อยฉันก็สุขใจ
แม่งรอบตีนะบอกว่าอย่ายุ่งอะไรกันนะแล้วนี่ก็คือ slime นะแล้วเราก็หนีมัน
เมื่อคิดถึงเธอเมื่อไร ก็ตาม
แล้วก็เอออย่าไปคิดมากนะครับ โอเค โอ๊ย
แค่มี
ทำไมมันเหนื่อยเลยจังเลยวะกินเมลอนอ่ะเลเวลสามสิบแปดแล้วเดี๋ยวเราจะมา enchant กันนะ ในคลิปหน้าแล้วนะตอนจะไป Nether
แค่มี
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ